จากกรณีที่ผม ขับมอเตอร์ไซค์ เอาเยอะๆไหม หนึ่งขับมอเตอร์ไซค์เสียงดัง อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนคร มีทั้งหมด 478 หลังคาเรือน แต่ เป็นรถของนาย ชื่ออะไรวะ นายทัพไทย มาอยู่ด้วยกันกับผม นายทัพไทย ชื่อเล่น พอดีผมจะให้การไปที่อัยการครับ กับกสทช.มันมีอยู่ จุดสังเกต คือ หน้าต่างเหล็กดัด หลังที่ทางเข้าวัดเอื้ออาทรขวามือ 1 2 3 ก่อนหน้า ดูดิครับตามแผนที่ที่ผมเขียนไว้ เคยซื้อ ของเงินเซ็นหรือเป็นหนี้ทางธนาคาร ระบุบ้านเลขที่ 407 6 476